ปัจจุบันนี้นะครับการพัฒนาโปรเซสเซอร์หรือว่า CPU แต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เปลี่ยนสถาปัตยกรรมเพิ่มค่า clock เพิ่มจำนวน core เพียงอย่างเดียวต่อไปแล้วนะถึงแม้ว่าบางค่ายจะชอบทำอย่างนั้นก็เถอะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการอัปเกรดประสิทธิภาพด้านอื่นอีกมากมายนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ Cache ที่หลายคนคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นข้อจำกัดแล้วนะครับจนไม่นานมานี้เราได้เห็นค่าย AMD เนี่ยได้มีการใช้เทคโนโลยี 3D V-Cache เข้ามานะครับกับโปรเซสเซอร์ตระกูล X3D ลงท้ายนั่นเองนะครับหลักการทำงานเลยนะครับก็จะมีการเอาโปรเซสเซอร์ธรรมดาเนี่ยมาวาง cache เพิ่มเติมซ้อนในแนวตั้งเพื่อให้จำนวนพื้นที่ของ cache เนี่ยมีมากขึ้น ด้วยการเอา SRAM die มาวางด้านบน และเชื่อมต่อมันด้วย High Bandwidth Data Fabric เพื่อให้ cache ที่เพิ่มเติมเข้าเนี่ยมันมีความเร็วในการทำงานใกล้เคียงกับตัว Cache on Die อันเดิมนะครับ ตรงนี้ตัว CPU จะเห็นเป็น Cache Memory Block ที่เข้าถึงได้เหมือนตัว Cache ของ CPU ปกตินั่นเองนะครับ ด้วยความที่มีจำนวน Cache มากขึ้นและ Cache เข้าถึงเร็วพวกนี้ครับ มันก็ทำให้ workload ที่ต้องการใช้ Cache มากๆนะครับ อย่างเช่นพวกเรื่องการบีบอัดไฟล์แตกไฟล์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการเล่นเกมนะครับ ได้ประโยชน์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนของ L3 Cache ที่ใหญ่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ พวกนี้ฮะก็เรียกได้ว่า processor ตระกูล X3D AMD เนี่ยเป็นรุ่นขวัญใจมหาชนของเกมเมอร์เลยก็ว่าได้ ถึงแม้มันจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นในเรื่องความร้อนอะไรเงี้ยไม่สามารถ overclock ได้เข้ามาก็ตามนะครับ แต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้แหละว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้ AMD ทำไปแล้วและทำอยู่นะครับ Intel ฮะก็กำลังจะทำด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าในงาน Intel Innovation 2023 เนี่ย CEO เองนะครับได้ขึ้นมาพูดว่าทาง Intel เนี่ยก็มีเทคโนโลยี 3D Stack Cache ที่จะมาใช้กับโปรเซสเซอร์ของตัวเองเช่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าหลักการทำงานของฝั่ง Intel เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับทางฝั่ง AMD โดยตรงนะครับ เพราะทาง AMD เนี่ยใช้เทคโนโลยี 3D V-Cache ที่ได้ร่วมออกแบบกับบริษัท TSMC หรือว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company นะครับ โดยที่ของ AMD เนี่ยมันยังคงต้องใช้ SOIC Packaging ที่เชื่อมต่อระหว่างตัว CCD และ Cache Chiplet นะครับ ซึ่งตรงนี้ TSMC จะเป็นผู้ supply ให้เขานะครับ แต่ว่าสำหรับของ Intel เองเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบและผลิตด้วยตัวเองที่ Fabrication ของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆนะครับ หลักการทำงานเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่า Intel เนี่ยเขาจะผลิตเองทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องพึ่งพา TSMC เหมือนทางฝั่ง AMD นั่นเองนะครับ อย่างที่หลายคนรู้กันว่าตอนนี้ TSMC นะครับเขาก็เป็นผู้ผลิตซัพพลายเออร์เป็นคนสร้างชิปให้ทาง AMD ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ แต่สำหรับ Intel เองเขามีจุดแข็งมากกว่าตรงที่ว่า Intel เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ขาย CPU ด้วยขายชิปด้วย แล้วก็ผลิตหรือว่า fabricate ชิปส่วนใหญ่เองด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีของทาง Intel ที่มีเหนือกว่า AMD นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า AMD เนี่ยได้เดินก้าวนี้นำไปก่อน 1 ก้าวแล้ว แต่ว่า Intel เห็นตรงนี้ดีก็เลยจะทำตาม แล้วว่าทำตามอาจจะทำได้ดีกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับเทคโนโลยีไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่แค่ฝั่ง gaming เหมือนของทาง AMD ที่โฟกัสตอนนี้ในตระกูล X3D นะ แต่ว่า Intel เองก็จะโฟกัสฝั่ง consumer market ต่างๆ ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มEnterprise ด้วย คอมใช้งานทั่วๆไปด้วย Server แล้วก็ Data Center รวมไปถึงชิปประมวลผล AI ต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้เทคโนโลยีประเภท 3D Stack Cache หรือว่าไอ้ Cache วางซ้อนกันเพื่อเพิ่มจำนวนแล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยไอ้ bridge เชื่อมต่อความเร็วสูงตรงนี้มันอาจจะมาเป็นมาตรฐานใหม่ของการโปรเซสเซอร์เลยก็ได้นะครับ เพราะทาง AMD มีแล้ว Intel ก็กำลังจะมี และคิดว่าน่าจะเอา apply เป็น standard ให้กับโปรเซสเซอร์แทบทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าที่ Intel ทำเนี่ยมันจะเสถียรสมบูรณ์หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบครึ่งผีครึ่งคนเหมือน AMD นะครับ ทาง AMD เนี่ยผมไม่ได้โจมตีว่าครึ่งผีครึ่งคนแบบใช้งานไม่ได้นะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ หลายคนก็เจอไปว่าใช้แล้วเผลอไปเจอเมนบอร์ดที่มีเฟิร์มแวร์เก่าไปดันค่า clock ขึ้นทำให้ตัว CPU ได้รับความเสียหาย อันเนี้ยก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทาง Intel เนี่ยถ้าจะเอามาใช้จริงกับทุกกลุ่มตลาดเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องมีการ implement อะไรต่างๆ ให้มันเหมาะสมกว่านี้นะครับ ประมาณว่าต้องใช้งานได้เสถียร 100% ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ ส่วนทาง AMD เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการเอาเทคโนโลยี 3D V-Cache ตรงนี้มาใช้เพิ่มเติมตลาดอื่นๆ มากขึ้นหรือเปล่า และสามารถทำให้มันเสถียรได้มากกว่าตอนนี้อีกสักแค่ไหนฮะ